รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ประธานในพิธีกระผมในนามของสำนักเรียนความถึง กิจกรรมในการจัดโครงการ และกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 กำหนด ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับได้มีผู้ติดตามและผู้ช่วยหาเสียงนะครับ เป็นทีมงานของท่านได้พร้อมใจเข้าหมายไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความ
สมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดชัยนาทในวันนี้ กระผมใคร่ขอเรียน ให้ผู้เลือกตั้งจังหวัดชัยนาทและผู้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ สมานฉันท์ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบทุกท่านครับกระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง งามของเราแต่เดิมมีการไปมาหาสู่กันแบ่งปันกัน มีการแข่งขันและหากมีการซื้อเสียงจากประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้ง จะทำให้ผลเป็นฝักเป็นฝ่าย เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นภาพที่บางจังหวัดถึงกับทำร้ายขั้นถึงแก่ชีวิตก็มีประชาธิปไตยในอนาคต การที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยนาท ได้จัดความผิดกฎหมาย และสร้างความรักความสามัคคีของผู้เกี่ยวข้องกับการรู้ชนะรู้อภัยรู้จักสามัคคี ปัญหาและความขัดแย้งต่างๆจากการที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยนาทความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมัยตั้ง ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปปฏิบัติสามัคคีที่ทุกคนจะต้องตระหนัก และร่วมมือกันเพื่ออนาคตของประเทศชาติ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดชัยนาทณ บัดนี้ครับ
ท่านมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านที่สี่นะครับ ท่านจำลองนะครับศรีสำลิดนะครับ ท่านมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ครับ เดี๋ยวในระหว่างใน
7 ธันวาคมเป็นยังไงครับทางผู้สมัครเองผู้ช่วยหาเสียง แน่นกันหรือยังครับลงพื้นที่เปลี่ยนรองเท้าไปกี่คู่แล้วครับ แห่งนะครับผมก็ลงพื้นที่ไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าไปให้ความข้อมูลการออกเสียงประชามตินะครับเพื่อท่านต้องไปศึกษาดูนะครับว่าสิ่งที่เขาจะมีให้อันนี้นะฮะอันนี้แจกทุกครัวเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ฮะสิ่งที่มันมีความนะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็มีสัญชาติไทยนะครับอายุนะครับพอไปถึงไปแต่ละพื้นที่อย่างเงี้ยผอ.คะ